เออสวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเอามาพูดนิทงนิทานต่อนะครับ พี่น้องเนาะ เอ่อวันนี้ก็ถือเป็นวิกฤตเอาวิกฤตเป็นโอกาสนะ อืมเว่าหยังอีกเนาะวันนี้เออกับเว่าเรื่องอัน อันอัน หยวกเน่าอันหยวกเน่าอันนอสั้นนี่แล้ว อันมหาอภิเศรษฐีเอ้ย <laughs> หยอกเน่านอสั้นมันนี่นะเออนะโอ้จักเป็นจะได้เด้มันนี่ครับเนาะ อืมออกมาพูดอย่างนั้นออกมาพูดอย่างนี้ชื่นชม เอฟ ซี อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม ถ้าเขาส่งทองมาให้กูพวกมึงจะไม่ตายเลยเหรอนะ มึงจะเอาไหม มึงจะเอาไหมนี่นี่ของกูจะส่งให้นะเอาที่อยู่มานะ มึงอิจฉากู
อืมบ่ได้มีไฟอิจฉามึงดอก นะ เออนั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นอสั้นแล้วนะมันมือแล้วครับมันนี่เออนะ นะครับนะ <coughs> มันมือมันเว้นมาเนี่ย อ่าก็มาพูดเอาใจ F ทง เอฟ ซี ตัวเองแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ย เอฟ ซี ก็ดีใจ
เดี๋ยวพวกมึงโดนเดี๋ยวพวกมึงโดนเดี๋ยวมึงจะโดนไม่ใช่น้อยนะเป็นไงล่ะเจอของจริงเข้าไปนะเป็นจังไดล่ะอีหล่าเอ้ยบักหำเอ้ยเพิ่นว่าอย่ามาเล่นกับพี่กูเพิ่นว่านะ อืมนะ อย่ามาเล่นกับพี่กูนะ พี่ตีของหนู <laughs> พี่ซอของหนู <laughs>
โอ้ยตายแล้วนะอืมนะครับ
ไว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  <laughs> พี่ตีของหนู <laughs> พี่ซอของหนู
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นได้มันก็ได้เออเงากับของ เอฟ ซี เป็นเด้อครับพี่น้องเออไม่ได้ธรรมดานะคะนะ ย่องแล้วครับบัดนี้ไว้บัดนี้ เอฟ ซี ก็ลอยเลยแหละบัดนี้เออนะอืมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆกูจะ ส่งทองมาให้กูน่ะ อืมเดี๋ยวพวกมึงตายแน่ พวกมึงตายแน่นอน <laughs>
พวกมึงใจขาดแน่นอนพูดว่าเออเอาส่งไม้มันแน่ นะอืมส่งไม้มันเลยอีหลาเด้อมันละลายเด้อ <laughs> คนที่ทำกับมันแต่มันหมดไปเท่าไหร่แล้วนะ <coughs> พอเขาบอกเขาสอนเนี่ยคือกูเคยบอกเคยสอนแต่เก่าแหละเออบ่ฟังความกูไปแต่แรกผลสุดท้ายบัดนี้ พอมึงไม่มีประโยชน์ปั๊บนี่มันด่าหัวปอดมึงเลยทีนี้ <laughs> เดี๋ยวมึงจะรู้ว่านรกนั้นมีจริงนะครับนะอ่าเดี๋ยวรู้ว่านรกมีจริงแน่นอนนะครับเนาะ อืมเขาช่วยนะยิ่งกว่านั้นอีกไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองเป็นนั่นเป็นนี่สร้างนั่นสร้างนี่ให้ใช่ไหมแล้วยิ่งกว่าของอีกพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันยังเนรคุณได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คิดแค่นั้นแหละนะ นับภาษาอะไรกับ เอฟ ซี ขนาดพ่อแม่มันยังให้คนด่าเลยนะ มันยังไม่เห็นหัวพ่อแม่มันเลยนะ
อ่านะถ้าพี่น้องคนอื่นเออซื้อคงซื้อของมาฝากพ่อฝากแม่ บอย บักไหลกับบันนี้เฮ็ดคลิปแล้วในนิทานเรื่องนี้เฮ็ดคลิปแบบวันนี้ ตากับยายได้อะไรกินบันนี้โอ้ซอยซีนแล้วบันนี้นี่นะแม่แม่นางเอกซื้อซีนมาให้นะซื้อเนื้อมาให้ไม้ก้อยเพิ่นว่าอ๋อบัดนี้เฮงย่องก็ไปอีกบัดนี้ บักไหลก็เฮงย่องก็ไปอีกบัดนี้ <laughs> แฮงสิตายเขาบัดนี้ นี่นะคะ การซื้อปิ้งไก่ปิ้งปลามานี่นะคะเนาะคือคือการติดสินบนพ่อแม่ โอ้ยติดสินบนพ่อแม่จังไดอีกพี่น้องเอ้ยผมบ่เคยได้ยินบาท <laughs> เอาเงินมาให้พ่อให้แม่นะคะคือการติดสินบนค่ะ <laughs> บักไหลเป็นแห้งย่ำบัดนี้บักไหลแห้งย่ำบัดนี้เออนะครับในนิทานเรื่องนี้ นี่นี่แห้งสิตายก็บัดแห้งศูนย์กับเมื่อบัดนี้ <laughs> มึงเด้อมึงเด้อ เก็บผักหวานให้น้ำอีกบัดนี้เก็บผักทั่วอีกบัดนี้นั่น นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้โห ยังสิให้แห้งบัดนี้ อ่ายิ่งจะให้แม่นอกไส้ออกมาด่าแรงเลยทีนี้ <laughs> มีข่าวอะไรบ้างวันนี้ <laughs> อ๋อพี่ก้าวเอ้ยมีข่าววันนี้หยวกเน่าแตดสัน <laughs> เออหยวกเน่าหนอสันเออวันนี้นะเออเหมือนมือได้พี่ก้าวเอ้ยวันนี้ เออหยวกเน่าน่ะหนอสันเด้อมันนี่นะเหมือนมือมันเว้นเด้อค่ะเด้อเข้าใจบ่ อืมนะ คนเดียวในโลกบ่โอ้ <laughs> แห้งสี่ศูนย์บาทนี่แห้งสี่ศูนย์แห้งก็เก้าบาทนี่เออ นะ <coughs> จะหาว่าพ่อแม่เนี่ยไปสนับสนุนลูกผู้ใหญ่บาทนี่โอ้ย แพงเขาก็กูเนาะเห็นไหมคะ เอฟ ซี ค่ะนะ มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ รักลูกไม่เท่ากันนะคะนะอืมรักแต่คนคนเดียวค่ะ อืม เพราะเขาเห็นเอาของมาให้ก็รักเขาเอาเงินเอาทองมาให้ก็รักเขานี่แหละค่ะนะ อืมนะเดี๋ยวมึงจะรู้นะ เพราะเขาใช้เงินหมดเขาก็ลืมนะกูบอกไว้เลย แทรกเขาอีกได้แบบนี้แทรกเขาอีกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อันมึงยังคิดได้เนาะเรื่องแบบนี้เนาะ โอ้ยังคิดได้เนาะนะ นะครับนะ ยังคิดได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ตัวเองไม่ทำ เข้าออกบ้านไม่รู้กี่รอบครับเข้ามาในซอยนะมันจักรอบจักลบกับมือหนึ่งแปดลบก็ลบไป ไม่เคยอะไรที่จะหยิบยื่นให้พ่อให้แม่บัดนี้โอ้มันต่างกันไงครับ มีแต่ เอฟ ซี หน้าโง่ครับมันคนประเภทเดียวกันครับพี่น้อง เอฟ ซี สินเสมอกันที่ไปอยู่ด้วยกันไง คนที่ไปอยู่กับมันก็คงจะด่าพ่อด่าแม่เหมือนกันนี่เลยเนาะ <laughs> พวกมึงถึงเข้าใจกันเนาะเป็นหัวอกเดียวกันเนาะ สัวเดี๋ยวสูง
เออมันเป็นแบบนี้นี่ไงครับนะเออนะ นั่นเป็นแบบนี้ทีนี้ อ่ามื้อนี้เขาก็มาอีกตีโอ้ยตายแล้วครับวันนี้ <laughs> ยิ่งมาบ่อยทีเข้าทีเข้าบัดนี้ ใจแห้งสิขาดเลยบัดนี้เออนะ <laughs> วันนี้ก็มื้อนี้ก็อดบ่ได้ก็ขายของค่ะมื้อนี้ค่ะ เออแซะไปน้ำขายของไปน้ำค่ะ ถือวิกฤตเป็นโอกาสค่ะนะ
เห็นไหมคะโดนเข้าไปแล้วเป็นยังไงคะหน้าชาไหมคะ หงายเงิบไหมคะนะบอกแล้วอย่าเล่นกับพี่กูนะกูบอกพวกมึงแล้วนะ เดี๋ยวพวกมึงโดนไม่ใช่น้อยนะ <laughs> เงียบได้เงียบซะอืมเงียบได้เงียบหยุดได้หยุดซะ
<laughs> บ้านใครบ้านมันกินข้าวบ้านใครบ้านน่ะอาเจ้าของก็ยังมาเว้าอยู่บัดนี้
ก็ไม่ได้ไปดูหรอกค่ะช่องนี้ไม่ได้ดูห้าหกเดือนแล้วค่ะนะนะก็ดูเล็กน้อยค่ะเนาะ ที่มันขึ้นมานะคะเนาะ ก็ดูบ้างค่ะก็ไม่รู้หรอกค่ะว่า ต้นสายปลายเหตุ
เป็นอ่ะมันเป็นน้ำมึงนั่นละเข้าใจบ่ เออมันเป็นน้ำมึงนั่นล่ะ <laughs> เออใช่ไหมล่ะไม่มีใครเงิบหรอก คนที่เขาตลกมากกว่าอืมนะ มันไม่มีใครเงิบหรอกนะ ไปแล้วกูยังงงเลย เออเข้าไปในช่องเขาไม่รู้ว่าเป็นช่องใครนะไม่รู้อาจารย์ไหนพวกกูไม่รู้นะนี่ นะ อืมเข้าไปในช่องเขาตั้มเอ้ย เจ๊จันทบุรีขำจริงๆ <laughs> บ่เจ๊จันทบุรีขำจริงๆตั้ม ไปเข้าไป เออเข้าไปในช่องเขา
คุณมายุ่งทำไมของก็ของของสันนะสันให้เขาแล้วนะอืม ถ้าเขาไม่แจกพรุ่งนี้คุณค่อยพูดนะของมันมาถึงค่ำนะคุณอย่ามาพูดทำไมคุณจะมาว่าเขาทำไมนะจะให้เขาแจกตีหนึ่งตีสองนี่นะ นะคุณต้องการอะไรนะ
อืมนะก็ถามมาเป็นผัวเป็นเมียกันบ่เป็นแฟนกันบ่จะได้จังสั้นจังซี่นะบัดนี้เขาก็พูดแล้วครับบัดนี้เออนะ
ก็มีทะเบียนสมรสกันไหม อืมนะ แคปไปหมดแล้วนะคนที่คอมมงคอมเมนต์น่ะนะนะระวังตัวด้วยนะ อืมคุณมาพูดทำไมของของของสันนะ
ก็บ่ได้เว้าใส่คนชงก็เว้าใส่ผู้รับพุ่นค่าเข้าใจในเด้อค่ะเด้อ ฟังเข้าใจอยู่บ่ค่ะนะ เขาก็บ่ได้ให้ในยากค่ะเขาก็ให้โอกาสให้เว้าค่ะให้พื้นที่ให้เว้าค่ะบ่ได้เงิบจักเม็ดเลยค่ะ คนใดที่เงิบค่ะฟังคักๆเด้อเข้าใจผิดเข้าใจไหมค่ะนะบ่แม่นสิเป็นบักขัวนูลูกนิมิตนั่นน่ะ อืมกับอีนอแตดนั่นน่ะเออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ฟังเข้าใจเนี่ยเขาถามนั่นน่ะโอ้ยตายแล้วครับ